วันนี้บอลจะพาทุกคนไปตะลุยกินของอร่อยสุดฟินที่บอกเลยนะครับมาที่เดียวคือได้กินครบทั้งคาวแล้วก็หวานแต่ละอย่างบอกเลยนะครับว่าที่นี่เขาคัดมาให้แล้วและใช่แล้วครับวันนี้บอลจะพาทุกคนมาที่ Gourmet Eats บอกเลยนะครับว่าที่นี่เป็นแหล่งรวมร้านอาหารเจ้าอร่อยที่บอลชอบกินหลายร้านเลยและพิเศษสุดตอนนี้โซน food court มีโปรโมชั่นทุกร้านและมีร้านให้เลือกเยอะมากไปที่ร้านแรกกันเลยกับร้านน้ำปั่นอย่างนี้บอลได้มาจากหกสิบเหลือเพียงยี่สิบห้าเท่านั้นจัดน้ำเสร็จก็ต้องตามด้วยของคาวกับร้านก๋วยจั๊บญวนคุณอ๋อและเช่นเคยครับร้านนี้ก็มีโปรจากห้าสิบห้าเหลือเพียงสามสิบห้าเท่านั้นร้านนี้ก็คือเป็นก๋วยจั๊บญวนที่ใส่เครื่องให้แบบเน้นๆทั้งลูกชิ้นเลือดหมูยอบอกเลยว่าจุกๆไปต่อที่ร้านต่อไปกับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเอ็นหมูตุ๋นเฟิร์สเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือลูกชิ้นหมูจากหกสิบห้าเหลือเพียงสี่สิบเฮ้ยทุกคนดูความข้นคลั่กของตัวน้ำซุปของเขาสิมันจะน่ากินเกินปุยมุยไปต่ออย่าแผ่วครับกับร้านต่อไปที่ร้านส้มตำเมนูส้มตำไทยจากหกสิบเหลือเพียงสี่สิบเท่านั้นบอกเลยนะครับว่าใครที่เป็นสายแซ่บร้านนี้คือส้มตำเขาดีมากจานใหญ่เครื่องแน่นรสแซ่บแน่นอนและนี่ทุกคนได้มาแล้วจัดเต็มมากเลยครับวันนี้ตัวก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นลวกมาได้กำลังดีเข้ากับน้ำซุปที่มีรสชาติเข้มข้นบอกเลยว่าโคตรอร่อยมาในส่วนของก๋วยจั๊บญวนเส้นเขาจะมีความหนึบหนับกินพร้อมกับตัวหมูยอและเลือดคือมันเข้ากันมากล่าสุดพี่สาวคือกินไม่พักแล้วจ้า